หลายๆคนนะครับทำงานประจำแล้วนะครับอยากทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากประสบความสำเร็จมากขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มทักษะอะไรนะครับทักษะที่3ที่เราควรมีในการทำธุรกิจก็คือ business skill นะครับโดยการทักษะทั้ง3เนี่ยจะต้องเรียนรู้4ข้อที่โค้ชเค้กจะบอกก่อนคลิปหน้านี้นะครับว่าใครที่อยากจะสร้างรายได้ให้ปังปุริเยเพิ่มรายได้ของตัวเองจะต้องเพิ่ม3ทักษะนะครับ1ทักษะเขาเรียกว่า special skill ความสามารถส่วนตัวคือเก่งงานต่อมาก็คือ management skill การเก่งคนนะครับเก่งการบริหารจัดการต่อมามาดูสุดท้ายนะครับอันที่3นะครับจะได้ครบลูปไปศึกษากันในปี 2566 ก็คือ business skill ข้อแรกเลยที่เราอยากจะต้องเรียนรู้ในการเพิ่มเติม business skill ครับ 1 เราต้องเรียนรู้ว่าธุรกิจที่เราทำนั้นนะครับมันมีความเป็นมาอย่างไรมีวิธีการทำงานอย่างไรมีการวางแผนสินค้าแล้วก็บริการเป็นอย่างไรให้ละเอียดนะครับให้เราเรียนรู้ในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะต่อมาข้อที่2นะครับก็คือเรียนรู้ในส่วนของคู่แข่งเจ้าของตลาดเดิมว่าถ้าเราลงไปแล้วเราจะแข่งกับคู่แข่งอย่างไรหรือเราจะเกาะติดเขาอย่างไรนะครับมันมีประโยชน์นะบางทีเราดูว่าเขาทำอะไรเราจะได้ทำตามนะครับหรือถ้าเรามีไอเดียที่ดีกว่าเราจะได้ชนะเขาได้นะครับเรียนรู้คู่แข่งข้อที่3นะครับมาดูซิว่าเรามีความพร้อมหรือยังใน2เรื่อง1นะครับมาเช็คว่าตัวเองมีความพร้อมเรื่องความรู้ครบหรือยังเหมือนที่โค้ชเค้กบอกเก่งงานเก่งคนเก่งธุรกิจเก่งสินค้าดูคู่แข่งเสร็จแล้วอันที่2ครับความพร้อมในเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเรื่องของเงิน เรื่องของทำเลสถานที่เวลาบุคลากรที่จะมาเป็นลูกน้องท่านในการที่บริหารจัดการถ้ามีความพร้อมเสร็จแล้วนะครับ3ข้อนี้แล้วถือว่ายอดเยี่ยมมากมาดูข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของเวลาวันนี้นะครับเนื่องจากบางทีคนที่จะขยับขึ้นมาจากการทำงานส่วนตัวเนี่ยทำงานประจำมาทำธุรกิจเพิ่มหรือว่าทำธุรกิจเพิ่มแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวเต็มตัวเนี่ยการบริหารเวลาถือว่าเป็นสำคัญนะครับว่าอะไรเร่งด่วนสำคัญอะไรเร่งด่วนไม่สำคัญอะไรไม่สำคัญไม่เร่งด่วนนะครับหรืออะไรสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอะไรต่างๆต้องแบ่งให้ออกเพราะว่าเวลาถือว่าเป็นเงินเป็นทองเราจึงจำเป็นที่จะต้องเอา ความรู้ในเรื่องของการเก่งงานทักษะของเราที่มีนะครับบวกกับการเก่งคนการบริหารจัดการแล้วก็บวกด้วยการเก่งธุรกิจถ้าเรามี3สิ่งนี้นะครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรถึงวันนี้เรายังไม่เก่งนะแต่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าทุกคนต้องเก่งได้อย่างแน่นอนลองไปฝึกดูนะครับวันนี้ไม่มีเกินใครสายเกินเรียนรู้2556คุณทำได้ครับ